ความลับของคำตอบคือคำถามต่อไป
เอาละครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในงาน Culinary Olympic นะครับ หรือว่าที่รู้จักกันนี้ก็คือ งานโอลิมปิกเชฟนั่นเองนะครับ ตอนนี้รอบๆตัวของผมนี่เต็มไปด้วย ผู้คนที่ใส่ชุดสีขาวๆ หมวกทรงสูงๆ อย่างนี้นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ มาจากหลากหลายประเทศมาจากทั่วทุกมุมโลกเลยครับ มาในวันนี้เยอะมากๆครับ โอลิมปิกแห่งวงการอาหารนี้เกิดขึ้นโดยสมาคมเชฟเยอรมันมา หนึ่งร้อยสิบสอง ปีแล้วนะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นที่เยอรมนีทุกครั้งครับ ปีนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบสาม แล้ว มีเชฟเข้าร่วมแข่งขันกว่า สามพัน คน จาก หก ทวีป กว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก ในพื้นที่มากกว่า สี่หมื่นหกพัน ตารางเมตร เปรียบเหมือนกับสนามฟุตบอล หก สนามติดกันที่อบอวลไปด้วยอาหารนานาชนิดนั่นแหละครับ มีการแข่งขันทั้งประเภทบุคคลและทีมกว่า สิบสอง รายการ ไม่ว่าจะเป็นแข่งทำอาหารจากครัวร้อน ประชันศิลปะอาหารสวยงาม คาวและหวาน ไปจนถึงการดวลปลายมีดจากยอดฝีมือแกะสลักครับ มาแล้วครับ ไทยแลนด์มาแล้วครับ ไทยแลนด์สู้ๆ
Takes the heart and it takes the passion, just as in any other art form.
งานนี้เนี่ยครับมีความสำคัญต่อเชฟทั่วโลกยังไงบ้างครับ
This is one of the biggest shows worldwide.
อืม
And we have it only every four years, like the Olympic Games
อืม
in sport. And so everybody likes or is waiting for the next Olympic and for the next Olympic.
อ่า อ่าฮะ
And the chefs are waiting like the sportmen, you know,
อ่าฮะ
and they think for us is this one of the most important
อ่าฮะ
uh, uh, things to keep on and to be a part or a member of the Culinary Olympics.
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าเราช้าเราทำจานช้า ถ้าเราเสร็จเร็วโอเค สบายใจทุกอย่างพร้อม
ตอนนี้นะครับพอได้เวลานะครับทีมเชฟจากประเทศต่างๆนี่ก็ขนเอาอุปกรณ์แล้วก็วัตถุดิบที่เตรียมมาเนี่ยเข้ามาในครัวที่ใช้แข่งขันแล้วนะครับบรรยากาศก็เลยวุ่นวายขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้สังเวียนแห่งเชฟโลกก็เปิดฉากขึ้นแล้วครับหลังจากประจำที่ในตำแหน่งของตัวเองแล้วเชฟแต่ละทีมก็งัดเอากลเม็ดก้นครัวที่เด็ดประจำชาติขึ้นมาสู้กันแล้วครับทำให้สมรภูมิแห่งอาหารตรงนี้คึกคักสนุกสนานขึ้นมาทันทีครับ อย่างนี้ทีมสหรัฐอเมริกานะครับ ปลาตัวเริ่มเลยครับตอนนี้ กำลังแร่อยู่นะครับ ซึ่งสิ่งที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้ทุกคนมากที่สุด น่าจะอยู่ที่วัตถุดิบพระเอกของแต่ละจาน ซึ่งก็คือปลานานาชนิดที่แต่ละชาติเลือกเฟ้นมาต่อสู้กันแบบสูสีมากๆครับ สวีเดนนี่กำลังจัดการกับปลาตัวยาวๆอยู่ครับ ส่วนของพี่ๆทีมตุรกีนี่นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ขอดเกล็ดออกนะครับ แล้วก็แร่เนื้อปลาออกมาเป็นชิ้นบางๆเลยครับ ในขณะที่มือแล่ปลาประจำทีมกำลังโชว์ฝีมืออย่างเต็มที่ สมาชิกคนอื่นๆในทีมก็แสดงวิทยายุทธพ่อครัวออกมาแบบไม่ยั้งมือกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือมีดที่โชว์การหั่น สับซอยแบบเหนือชั้น อย่างมือหั่นผักของทีมสวีเดนคนนี้นะครับ มือไวมากครับ อย่างกับนินจาเลย มือปรุงที่รับผิดชอบอยู่หน้าเตา และหน้าที่เตรียมอาหารอีกหลายๆส่วน ที่เป็นเหมือนฟันเฟืองขับเคลื่อนให้อาหารจานเด็ด ค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา โดยทั้งหมดนั้นจะอยู่ภายใต้กติกาการแข่งขันสุดเข้มครับ
ทุกทีมนะเราไปเช็ค
อืม
ทีละทีมทีละทีม หรือว่าตัวที่ออกมาทีละข้อทีละข้อ
อืม ครับ
หาเจอหนึ่งปัญหา
อืม
ผิดกติกา
ครับ
หักหนึ่งคะแนน
หักหนึ่งคะแนน
หักหักไปเรื่อยๆจากข้างบนลงมานะครับ
ครับ ครับ กติกาที่เข้มงวดนี้ก็เหมือนกับเป็นการฝึกวินัยของเชฟรุ่นใหม่ไปในตัวนะครับ กับหน้าที่ที่จะต้องคอยปรุงอาหารให้คนรับประทานนั้น ความสะอาดการใช้เครื่องมือที่ถูกต้อง และความมีระเบียบนั้นถือเป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้ครับ ดังนั้นกรรมการจึงจับตามองทุกขั้นตอนอย่างใกล้ชิด สังเกตละเอียดยิบไม่กระพริบตา แม้แต่คราบมันและรอยนิ้วมือบนเครื่องครัว ก็อาจทำให้ถูกหักคะแนนได้เลยนะครับ ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปประมาณ สาม ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับ อาหารของแต่ละทีมนี่ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ มีหน้าตามีสีสันขึ้นมาอย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ สำหรับอาหารที่เชฟทีมชาติไทยเลือกมาแข่งขันบนเวทีโลกนี้ จานแรกก็คือเต้าหู้จากเห็ดนานาชนิด ปรุงรสกับนมถั่วเหลืองเข้มข้น เคียงคู่กับส้มตำไทยรสกลมกล่อม และชีสนมแพะอัดแท่งเทอรีน ที่มีรสเผ็ดร้อนของขิงครับ ส่วนจานหลักนั้นก็คือปลาคอสเนื้อนุ่ม นึ่งผิวมะนาว ราดด้วยซอสต้มยำกุ้ง กับเกี๊ยวห่อหมกที่ราดฟองครีมข่าไก่ ทำให้เราได้รู้นะครับว่ากว่าจะได้อาหารมาหนึ่งจานเนี่ยนะครับ ต้องแลกทั้งความเหนื่อยแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการทำเนี่ยนานมาก ถ้าเทียบกับเวลาที่เรารับประทานเวลาที่เรามีความสุขกับมันเนี่ยสั้นๆเพียงแค่ไม่ถึงชั่วโมงเองครับ ที่สำคัญอาหารรสเลิศของแต่ละชาติรวมกันไม่ต่ำกว่า ห้าพัน จาน จากการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ล้วนถูกจับจองจากผู้คนมากมายหลากหลายสัญชาติที่เดินทางมาต่อแถวซื้อบัตร เพื่อลิ้มชิมรสอาหารจากเชฟยอดฝีมือในวันนี้ครับ ตอนนี้ครับพอเริ่มใกล้เวลานะครับ ในขณะที่ในครัวเนี่ยกำลังดุเดือดเลยนะครับ ตอนนี้ ผู้ที่จะมารับประทานอาหารนะครับ ที่จองโต๊ะเอาไว้ก็เริ่มทยอยมา ซื้อคูปองที่หน้างานแล้วนะครับ ต่อแถวกันยาว ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ
Das sind zweiunddreißig Euro.
ที่จองไว้นะครับ อย่างพี่คนนี้นี่ซื้อ ของไทยแลนด์นะครับ จะระบุไว้เลยบนตั๋วนะครับว่า จะได้รับประทานอาหารของประเทศไหนๆนะครับ อย่างใบนี้ของประเทศไทย
It was, it was very delicious. We liked it very much.
So style I very like.
I look at all, and uh, for me, for me, too interesting is Thailand.
อ่าฮะ Why you อาหารกว่า สองร้อย จานของแต่ละทีมที่ออกเสิร์ฟนี้นะครับ จะถูกสุ่มมา สาม จานเข้าสู่ห้องลับเพื่อให้คณะกรรมการได้ลิ้มลองและลงคะแนนครับ
I'm gonna take the pot and then you take the crust.
และเมื่อการตัดสินสิ้นสุดลง นาทีสำคัญแห่งประวัติศาสตร์ที่ทุกคนตั้งตารอคอยก็มาถึงครับ เชฟเยาวชนทีมชาติไทย บนเวทีครัวใหญ่ระดับโลกครั้งแรก จะก้าวไปไกลถึงขั้นไหน ที่บอร์ดข้างหน้าตอนนี้มีคำตอบที่คนไทยอยากรู้ครับ
สำเร็จแล้ว
สรุปแล้วการแข่งขันอีกาคูรินารีโอลิมปิกในครั้งนี้ ทีมชาติไทยของเราลงแข่งทั้งหมด ห้า รายการ คว้าเหรียญทองมาได้ สี่ รายการ จากอาหารครัวร้อนเชฟเยาวชน เค้กแต่งงาน ศิลปะน้ำตาลประดิษฐ์ และของหวานยุโรป พร้อมกับอีกหนึ่งเหรียญเงินจากการประกวดอาหารสวยงามครับ นอกจากนี้เรายังได้ถ้วยมิตรภาพจากอิตาลี ที่มองเห็นความไม่ธรรมดาของทีมพ่อครัวเมืองสยาม ในการประกาศศักดาให้โลกได้ทึ่งสำหรับการก้าวเข้าสู่เวทีโลกครั้งแรกครั้งนี้ครับ
ก็ดีใจค่ะเหมือนแบบ เราเป็นเด็กไทยที่ทำให้ประเทศภาคภูมิใจได้
ผมไม่คิดแบบ เยาวชนไทยอ่ะจะมาแบบ ประกาศถึงยุโรปว่าแบบเฮ้ยเราทำได้
ก็ภาคภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนเยาวชนไทยมาเข้าแข่งขัน
อืม
ทางด้านอาหารระดับแบบโอลิมปิกขนาดนี้ แล้วก็
อืม
ทำสำเร็จแล้วครับ เพื่อพี่น้องชาวไทยทุกคน
อืม จากความมุ่งมั่นอุตสาหะทุ่มเทแรงกายแรงใจมากว่า สี่ เดือน คงไม่มีอะไรน่าดีใจไปกว่าการได้เห็นสัญลักษณ์เหรียญทองแวววาว ประดับไว้อยู่ที่ชื่อประเทศไทยในนาทีนี้ครับ
จริงๆต้องบอกว่าที่นี่มันเป็นที่ที่รวมสุดยอดของเชฟหลายๆคนเป็นความใฝ่ฝันที่เขาอยากมารวมกันเนาะ
ครับ
มันก็เกินความคาดหมาย
ครับ
แล้วก็น้องๆก็ทำเต็มที่แล้วล่ะวันนั้นผมมีพูดไปเรื่องปัจจัยพื้นฐานของคน
อืม อืม
คนต้องกินทุกวัน
อืม
แล้วเราอ่ะเป็นคนที่ทำอาหารให้ทุกคนกินทุกวันล่ะเราต้องคิดแบบนี้มันคือความภูมิใจอย่างหนึ่งผมคิด
เออ ครับ อืม เหรียญทองที่แขวนอยู่บนคอพวกเขานะครับ น่าจะเป็นรางวัลตอบแทนนะครับ ในความพยายามความเหน็ดเหนื่อยตลอดเส้นทางที่ผ่านมานะครับ แล้วก็น่าจะใช้ยืนยันกับโลกนะครับ แล้วก็คนไทยด้วยกันเองนะครับ ให้ได้รู้ว่าในเรื่องศิลปะการทำอาหารนะครับ เชฟไทยเรานี่ไม่เป็นรองใครในโลกจริงๆนะครับ ยินดีด้วยครับ ชาวไทยทั้งหลาย ครับได้เหรียญทองกลับมาฝากประเทศไทยครับ
และขอปรบมือดังๆให้อีกครั้งหนึ่งนะคะกับคณะเชฟทีมชาติไทยนะคะที่ได้ทุ่มเทฝึกฝนกันนะคะจนประสบความสำเร็จมานานหลายเดือนเลยนะคะกว่าจะได้ถึงทุกวันนี้ซึ่งอดภาคภูมิใจไม่ได้นะคะที่เกิดมาเป็นคนไทยค่ะ
พลิกมุมใหม่ใส่ใจโลก วิธีช่วยลดโลกร้อนด้วยรถยนต์ของเราเองง่ายๆอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ใครบางคนอาจจะมองข้ามไปก็คือการใช้รถให้น้อยลงครับเพราะการหลีกเลี่ยงที่จะใช้รถยนต์สัญจรไปมาเพียงแค่ สิบหก กิโลเมตรเราก็จะสามารถช่วยลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศได้มากกว่า สองร้อย กิโลกรัมต่อปีเลยนะครับหรือถ้าหากว่าจำเป็นต้องใช้รถยนต์ส่วนตัวลองปรับวิธีคิดการเดินทางด้วยรถยนต์หันมาใช้วิธีแบบคาร์พูลหรือว่าไปทางเดียวกันก็นั่งรถไปด้วยกันสิครับเพราะคุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าการร่วมโดยสารรถคันเดียวกันนั้นเพียงแค่ สอง วันต่อสัปดาห์เราก็จะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากถึงประมาณ เจ็ดร้อย กิโลกรัมต่อปีเลยทีเดียวครับดังนั้นทราบแล้วก็ลองพลิกแนวคิดด้วยการหาวิธีการเดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชนหรือว่าหาเพื่อนร่วมทางไปด้วยกันเวลาไปไหนมาไหนคราวหน้านะครับ
กลับมาพบกันใหม่นะครับกับเราสี่คนในกบนอกกะลาทุกวันอาทิตย์ สิบโมงเช้าวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผลิตภัณฑ์จากย่านลิเภาผลงานจากสารอันทรงคุณค่าระดับประเทศ
Very beautiful.
ย่านลิเภาคืออะไรและอยู่ที่ไหน
ตอนนี้มันเลื้อยเลื้อยอยู่กับใบไม้ต้นไม้เลยเหรอ
ไม่ใช่เพียงเครื่องจักสานแต่คือทรัพยากรภูมิปัญญาและหัตถศิลป์แห่งความภาคภูมิใจ
เรียกได้ว่ากระเป๋าหนึ่งใบก็คือหนึ่งเดียวในโลกจริงๆ
กบนอกกะลาอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ สิบนาฬิกาทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
เวียดนามทำ
แต่เห็นว่ามีโรยพริกลงไปด้วย อันนี้เทคนิคไงครับ
อันนี้เพิ่มความแซ่บให้ครับ
เพิ่มความแซ่บอืม นี่ครับ เบื้องหลังผู้อยู่ นี่คือผู้อยู่เบื้องหลังอาหารจานหรูนะครับ มากินข้าวโรยพริก